สวัสดีครับก่อน สวัสดีครับก่อน น้องภูมิเขิน น้องภูมิเขิน น้องภูมิเขินพี่ๆวันนี้พี่ชมพู วันนี้มีปัจฉิมโรงเรียนสตรีราชินูทิศนะคะ พี่ชมพูจบม.6 แล้ว มีเพื่อนๆพี่ชมพู มาถ่ายรูปกับพี่ชมพูครับสายป่วนมาถ่ายรูปกับพี่ชมพูครับ แป๊บนึง
บอกไม่
อ่ะบ๊ายบายก่อนน้องภูมิน้องภูมิบ๊ายบายก่อนบ๊ายบายพี่ก่อน บ๊ายบาย น้องภูมิเขิน น้องภูมิเขินครับ
น้องนึกว่าใคร
อ่ะบ๊ายบาย บ๊ายบายก่อนลูกอ่ะบ๊ายบายพี่ก่อน โอ้ยเขินน้องภูมิเขินครับ
อะไรนะ
นี่ไงก็มีโดรนมีอะไรอยู่
แม่
ไปเข้าไป บ๊ายบายบ๊ายบาย สาวๆจบม.6 กันแล้ว สาวๆจบม.6 กันแล้ว ฝนมันตกก็เลยเงียบๆฝนตกพี่ภูไปแล้ว บรรยากาศ รอบๆบริเวณโรงเรียนนะคะสตรีราชินูทิศ โรงเรียนสตรีราชินูทิศพี่ภูจบม.6 แล้วครับจากเด็กๆนะคะ
อะไรกันเป็นบ้านมาโนด
เด็กๆจะจบแน่ข้างนอกก็มีขายดอกไม้เต็มเลย มีลูกโป่งมีดอกไม้ เต็มเลยครับ เต็มเลย แต่แม่พาเดินไปข้างหน้า
มาม่าหน่อย
หมดแล้วลูก หน้าโรงเรียนก็ขายดอกไม้เต็มเลยสวยๆทั้งนั้นเลยครับ น้องภูมิได้อะไร ภูมิได้อะไร ได้อมยิ้มเหรอได้ลูกอมเหรอ สวัสดีครับก่อนสวัสดีครับสายป่วนสวัสดีครับก่อน สวัสดีครับฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้สายป่วน Family ด้วยนะครับสวัสดีครับบ๊ายบายบ๊ายบายก่อนลูก จุ๊บจุ๊บก่อน สวัสดีครับสายป่วน Family จะมาเซอร์ไพรส์พี่ภูนะครับ ไปเลย เซอร์ไพรส์พี่ภูครับ เสื้อไปวันนี้
ให้พี่ปูสิ เว้ย เว้ย ปูสิ
โอ้ อะไร
บุ้ย ไม่รู้ว่าภูทำอะไร
น้องภูมิหน่อย ให้พี่ปูหน่อยสิ
พี่ภูทำอะไร
เย้
จะเอ๋
ปูทำเลย
เออพี่ภูได้อะไรเนี่ย นอกรอบเหรอพี่ภ
ได้อะไรเนี่ย
ู พี่ภูขอบคุณค่ะหรือยัง
อะไรเนี่ย ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับน้องภูมิหรือยัง
ขอบคุณค่ะ
จบม.6 ครับ ปูจบม.6 แล้วครับผม
ขอบคุณค่ะ เอา
ดูอะไรเต็มห้องพี่ภูเลยดูลูกโป่งพี่ภูสวยจังเลย
นี่ไงแม่ เดี๋ยวไม่กล้าแกะ
พี่ภูได้อะไรเนี่ยเยอะแยะเลยคร
เยอะแยะเลยั
บ เยอะแยะเลย
จบม.6 แล้ว
ลูกโป่งก็มีอยู่บนฟ้าอยู่บนเพดาน
<laughs>